จะทำผักบุ้งไฟแดงแบบทั้งยอดนะคะ ผักบุ้งแดง เขาเรียกอะไรอ่ะ กินเอาไฟเบอร์เนาะ ผักบุ้งใส่ตู้เย็นไว้เจอความเย็นอาจจะสีไม่ไหม้ไปบ้าง เอามาผัดซะเลยล้างผัด กินเป็นไฟเบอร์จ้ะ ให้มันไปกวาดลำไส้ อยู่ง่ายกินง่ายมากก็ได้ค่ะ มาข้าวสวยฮ้อนๆบาทนี่ แซ่บคือเก่า ข้าวถ้วยเดียวพอ เคลียร์พื้นที่ ก็ได้ละเอาอีกพี่น้อง น้ำแข็งเท่าไหร่ เด้ใส่ คลิปดูเพลิน เบาสมอง เบาว่าพี่น้องกินอยู่สักนี่แหละนี่ผักบุ้งก็ไปหาเก็บเอาแถวนี้ล่ะเนี่ย ก็เฮ็ดกินเท่านี้แหละมันจะเบาสมองตัวนี่ แม่นบ่ เบ้อ มันก็มีกินผักแหน่กินหมูเห็ดเป็ดไก่แหน่ หอมมะลิพี่น้อง ผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ย ต้องระวังเค็มนะพี่น้องเพราะว่าเราใส่เต้าเจี้ยวด้วยไง เคยพลาด แล้วต่อจากนั้นก็ไม่ให้พลาด ผัดทั้งยอดเลยพี่น้องบ่ได้เด็ดบ่ได้ตัดอีหยังซ้ำ <coughs> พริกลงคอแล้วนะ เฮบลูบอย สีแดงเจือจางนะคะ อันนี้จริงตั้งใจจะกินผักอยู่พี่น้อง บ่ได้ตั้งใจว่าสิถ่ายคลิปดอก แต่ว่าเป็นคนชอบถ่ายไง ก็เลยถ่ายพี่น้อง วันนี้ได้กล้วยงามงามพี่น้อง มันมาแบบสดอลังการมากเลยเนาะ เนาะ มาดูให้มันฟินนะพี่น้อง เออ เดี๋ยวก็จะกินกล้วยอ้างพี่อ้างน้องอีกแหละ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ไม่มีค่ามีอะไรราคาอะไรมากหรอกเนี่ย ผักบุ้งไปหาเก็บเอาเนี่ย สวนใกล้ๆ แถวนี้แหละ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. I think we call in English morning glory or water spinach. I'm not sure, no. In Thai we call ผักบุ้ง <laughs> Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.